สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้พรมีรูปแบบการจัดสวนถาดมาฝากนะคะ มีหลายแบบ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมในการที่เราจัดเนาะ ว่าเราจะจัดวางมุมไหน วัสดุหมายถึงภาชนะและก็ต้นไม้ หรือส่วนประกอบอื่นๆที่เราเอามาจัดวาง เราต้องดูว่าเราต้องการจัดสวนแนวไหนเนาะมันมีมันมีหลายแนวให้จัดลองดูตามแบบนี้ได้เลยนะคะ ชอบแบบไหนจัดได้ตามสบายค่ะ ไม่มีการสงวนลิขสิทธิ์ มันเป็นแบบง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้แค่เรามีมีภาชนะ มีต้นไม้เนาะ แล้วก็วัสดุอื่นๆอย่างเป็นพวกตุ๊กตุนตุ๊กตา คือแล้วแล้วแต่ความชอบของแต่ละคน อย่างพวกหินล้างหินประดับพวกเนี้ย หรือจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่ อันนี้ไม่มีไม่มีการจำกัดอย่างของพอเนี่ยพื้นที่พอนิดเดียว มันก็จัดมุมเล็กๆนิดนึง อย่างหินพวกนี้เราสามารถซื้อหินที่เป็นหินสีมาเลยก็ได้หรือจะเป็นหินล้างธรรมดาเหมือนที่เราใส่ในตู้ปลา เราก็มาพ่นสีเอา ของแบบนี้มันไม่มีกฎไม่มีการวางที่ตายตัว อยู่ที่เราจะจะจะวาง ก่อนอื่นเราต้องวาง ก็เรียกว่าวางแปลนก่อนว่าเราจะจัดแบบไหน ประมาณไหนพื้นที่เราเท่าไหร่ ก็ลองวาดเป็นเป็นแปลนคร่าวๆไว้ก่อน แล้วก็ไปหาสิ่งที่เราต้องการมามาใส่ หรือจะใส่เป็นน้ำตกน้ำพุแล้วแต่เนาะ แล้วแต่พื้นที่นั้นๆน่ะ มันเป็นงานอดิเรกทำให้เราสบายใจอ่ะ คือคนจัดก็สบายใจคนเห็นก็สบายใจทำให้บ้านมันดูร่มรื่นขึ้น ดูสวยงามโดดเด่นดูมีมีราคา เราคนจัดก็มีความอิ่มอกอิ่มใจเนาะ ลองดูได้นะคะมีหลายแบบ ชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะคะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ลองลองดู ถ้าไม่ไม่เข้าใจหรือยังไงเดี๋ยวสามารถคอมเมนต์มาถามพรได้นะคะ สำหรับคลิปนี้พรขอ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ลองลองดูไปเรื่อยๆ ไม่เข้าใจตรงไหน คอมเมนต์มาถามได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามค่ะ เนาะ คือพรชอบ เวลาว่างจะชอบชอบทำของแบบเนี้ย ก็เรียกว่าสิ่งละอันพันละน้อยอะ เป็นการ ฝึกสมาธิด้วยอะไรด้วย ทำให้เราใจเย็นขึ้น ช่วยได้หลายอย่างนะพรว่าการจัดต้นไม้ การดูแลต้นไม้ การปลูกต้นไม้อย่างเงี้ย เนาะ ลองดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆ ไปแล้วค่ะ